สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เรามาพบกับคุณครูอีกครั้งนะครับ กับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ หลังจากที่เราเรียนในบทที่ 2 ไปแล้ว วันนี้จะเป็นบทที่ 3 นะครับ เรื่องวัฏจักรชีวิตนะครับ วัฏจักรชีวิตก็มีวัฏจักรชีวิตของมนุษย์ แล้วก็วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ วัฏจักรชีวิตของมนุษย์จะมีอะไรบ้าง มนุษย์เกิดขึ้นได้อย่างไร มนุษย์เกิดจากเซลล์ไข่ที่อยู่ในร่างกายเนี่ยของเพศเมีย ก็คือเพศหญิงนะครับ เซลล์ไข่ที่อยู่ในร่างกายของเพศหญิง เมื่อมีการสืบพันธุ์ได้รับการผสมกับอสุจิของเพศชาย ก็จะเกิดเป็น ในหนังสือก็บอกว่าได้ไซโกตและเจริญเติบโตเป็น embryo ต่อไป อันนี้มันเป็นคำศัพท์เฉพาะของเขานะครับเอาเราพูดง่ายๆก็คือ ถ้าอสุจิของเพศชายไปผสมกับไข่ของเพศหญิง นั่นแหละครับ มนุษย์ก็จะเกิดเป็นตัวอ่อนขึ้นมาที่อยู่ในท้องของคุณแม่ พอเป็นตัวอ่อนในท้องแม่ปุ๊บ แล้วคุณแม่ท้องไป 9 เดือน แล้วก็คลอดออกมาเป็นทารก นี่เป็นภาพนี้นะครับ เป็นทารกที่มีตัวเล็กๆ แล้วก็จะมีการเจริญเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ ก็คือมนุษย์ที่ตัวโตเต็มวัยในช่วงเด็กที่เป็นทารกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมนุษย์ตัวอ่อน ก็คือยังช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้นะครับ พอเราโตเป็นผู้ใหญ่ไปปุ๊บเราก็จะพร้อมที่จะอะไรครับทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตนเอง วัฏจักรของมันก็จะวนกันอยู่แบบนี้นะครับ พอเกิดจากเป็นไข่ในร่างกายของเพศหญิง แล้วก็เป็นทารก พอทารกโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ไปผสมพันธุ์กับ แล้วก็คลอดลูกออกมานี่นะครับ เป็นวัฏจักรของมนุษย์ คราวนี้เราเปิดในหน้าต่อไป เซลล์ นักเรียนอาจจะงงว่าเซลล์คืออะไร เซลล์ในหนังสือเขาบอกว่า เซลล์นี่เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตที่สามารถเจริญเติบโตได้ อันนี้ครูสรุปให้นะครับ ในหนังสือมันเขียนอาจจะยาวนิดหน่อยเซลล์นี่ก็คือเป็นส่วนที่หน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตที่สามารถเจริญเติบโตได้ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเซลล์ แต่นักเรียนอาจจะไม่รู้ว่าเซลล์มันคืออะไร นักเรียนจะรู้วันนี้แหละครับ เมื่อเราเจริญเติบโตที่มันตัวโตขึ้น เซลล์ในร่างกายของเราต่างๆ ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ พอเซลล์เพิ่มมากขึ้นปุ๊บทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นมี เรียกว่าอะไรมีขนาดและน้ำหนักเพิ่มขึ้น เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ที่มันขยายตัวมากขึ้น นะครับตอนที่เราเป็นตัวเล็กๆเป็นเด็กทารกเนี่ยเซลล์เราก็ยังมีแค่ นิดเดียวใช่ไหมครับเพราะว่าเราตัวเล็ก พอเราเจริญเติบโตมากขึ้น ร่างกายก็ต้องการสารอาหารเข้ามาเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะไปเสริมสร้าง สิ่งต่างๆในร่างกาย เราก็จะเพิ่มจำนวนเซลล์ในร่างกายให้มีลักษณะที่เป็น มนุษย์ที่แข็งแรงขึ้นหรือสัตว์ที่เจริญเติบโตเต็มวัย นะครับอันนี้ คราวนี้เรามาดูวัฏจักรของสัตว์ วัฏจักรของสัตว์จะมีอยู่ อะไรครับมีอยู่2แบบ มีอยู่2แบบคืออะไร หนึ่งก็คือ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ แล้วก็สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวเห็นไหมครับ การเจริญเติบโตของสัตว์หรือการ เขาเรียกว่าอะไรการเกิดของสัตว์จะมีอยู่2แบบ ก็คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ มีอะไรบ้างครับ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ก่อนฟักตัวก็คือ มีอะไรครับมีนกมีไก่ มีปลาใช่ไหมครับ สัตว์เลื้อยคลานบางชนิด พวกอะไรจระเข้หรือกิ้งก่าที่แถวบ้านเรานะครับแย้เห็นง่ายๆเลย นะครับพวกนี้จะเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แล้วก็ ฟักออกเป็นตัว อีกแบบหนึ่งก็คือ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวเนี่ยส่วนมากจะเป็นสัตว์ที่ จะ เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีอะไรบ้างครับมีช้าง มีม้ามีวัวมีควาย มีสิงโตมีเสือใช่ไหมครับ ที่สามารถออกลูก เป็นตัว จะเป็นการเลี้ยง อีกแบบหนึ่งส่วนใหญ่สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนี่จะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมซะเป็นส่วนใหญ่นะครับสัตว์ที่มีนมในการเลี้ยงลูก เพราะว่า เด็กเหมือนกับมนุษย์ก็เหมือนกันนะครับมนุษย์ก็เป็นการ ออกลูกเป็นตัวเหมือนกันนะครับ มีใครมีแม่คุณแม่ใครออกลูกเป็นไข่ไหมครับไม่มีใช่ไหมครับออกลูกมาก็เป็นเด็กทารก แล้วก็ใช้นมในการเลี้ยงใช่ไหมครับ ข้อแตกต่างของสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมกับสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ก็คืออะไรครับ สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย เกิดมาเป็นทารกเขาจะไม่สามารถที่จะเคี้ยวอะไรได้ใช่ไหมครับ เขาก็จะเน้น กินของเหลวที่เป็นนม ใช่ไหมครับ ส่วนสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ มันจะฟักตัวอยู่ในไข่เพื่อกินอะไรครับกินอาหารที่เป็นไข่ขาวไข่แดงอยู่ในไข่ของมัน เห็นไหมครับได้กินอยู่ข้างใน แต่ความจริงแล้วสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมที่ออกลูกเป็นตัวเนี่ยครับ มันก็จะใช้วัฏจักรเดียวกันกับสัตว์ที่เป็นไข่แต่ไข่จะอยู่ในร่างกายของแม่ เห็นไหมครับแต่สัตว์ที่พวกนกพวกไก่พวกเป็ดอะไรเนี่ยมันจะเป็นสัตว์ที่ ออกลูกออกมาเป็นไข่แล้วก็มาฟักอยู่ข้างนอกนะครับ ซึ่งหลักการก็เหมือนกันครับ มีตัวอสุจิของเพศผู้ไปผสมกับ รังกับไข่ของเพศเมียก็จะออกมาเป็นลูกเหมือนกัน แต่จะเป็นการ ออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัวก็แล้วแต่ สัตว์แต่ละชนิดนะครับ สัตว์แต่ละชนิดก็จะ ไม่มีการข้ามสายพันธุ์กันนะครับ สมมติข้ามสายพันธุ์นี่คืออะไร ข้ามสายพันธุ์ก็คือ สัตว์สมมติสุนัข ไปผสมพันธุ์กับแมวออกมาเป็นอะไร สุนัขแมวไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นการผสมพันธุ์ ในสัตว์ชนิดเดียวกันเท่านั้นนะครับสัตว์จะไม่มีการผสมข้ามสายพันธุ์ นะครับเอาอันนู้นมาผสมกับอันนี้เอาหมาไปผสมกับแมวแมวไปผสมกับวัวกับควายไม่ได้นะครับ มันเป็น คนละเขาเรียกว่าคนละชนิดกันไม่สามารถที่จะผสมกันได้นะครับ ต่อไปวัฏจักรชีวิตของสัตว์ก็จะมีอยู่2แบบเหมือนกันครับ แบบแรกก็คือการเจริญเติบโตโดย มีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ในหน้านี้ก็จะเป็นวัฏจักร แล้วเราดูหน้านี้นะครับ แบบแรกก็คือการเจริญเติบโตโดยมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง แบบ2ก็คือการเจริญเติบโตโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเปลี่ยนแปลงรูปร่างเป็นยังไงครับ เอาไม่เปลี่ยนแปลงก่อนเนาะ สัตว์ที่เจริญเติบโตด้วยการไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างก็คืออะไรครับ 1ก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม 2คือสัตว์ปีก3คือสัตว์เลื้อยคลาน 4ก็คือแมลงบางชนิด การเจริญเติบโตโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างคืออะไรครับ ก็คือว่า ถ้าออกมาจากท้องแม่แบบไหน แล้วก็จะเป็นตัวแบบนั้นเลย เห็นในหนังสือไหมครับนี่หน้านี้ก็เป็นอะไรครับฮิปโปออกจากท้องแม่เป็นตัวแบบนี้ พอโตขึ้นมาก็จะเป็นตัวฮิปโปแบบนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ ช้างออกจากท้องเป็นช้างตัวน้อยเห็นไหมครับพอโตขึ้นก็จะกลายเป็นช้างตัวใหญ่ซึ่งรูปร่างไม่เปลี่ยนแปลง นะครับจิงโจ้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ออกลูกเป็นตัวจิงโจ้เล็กพอโตขึ้นมาก็เป็นจิงโจ้ตัวใหญ่นี่เหมือนกันนะเห็นไหมครับ พวกนี้เหมือนกันนะครับ พอออกมาปุ๊บเป็นตัวแบบไหนโตขึ้นก็จะเป็นตัวแบบนั้นก็คือเขาเรียกว่าการเจริญเติบโตโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง ต่อไป ในหน้าถัดไป หน้าถัดไปก็คือการเจริญเติบโตแบบมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงคืออะไรครับ เปลี่ยนแปลงก็คือ ออกลูกมา จะออกเป็นไข่หรือเป็นตัวก็แล้วแต่นะครับ แบบมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ การเปลี่ยนแปลงของมันก็คือ 1 ก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบทีละน้อย 2 ก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไม่สมบูรณ์ 3 คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างที่สมบูรณ์ จะเป็นวิวัฒนาการไปนะครับ เหมือนในหนังสือของเราเนี่ยเห็นไหมครับ กบ ออกลูกมาเป็นไข่ เห็นไหมครับ เป็นไข่ เอาเรากูดูไก่ก่อนนะครับ ไก่เนี่ยออกลูกมาเป็นไข่เหมือนกันใช่ไหมครับ เป็นไข่เหมือนกบเลย แต่พอฟักจากไข่ 21 วัน แล้วไก่ออกมาเป็นตัวลูกเจี๊ยบ ลักษณะคล้ายกับเหมือนกันกับแม่ไหมครับ เหมือนกันใช่ไหมครับ ก็คืออันนี้ก็คือ เจริญเติบโตโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะร่างกาย เห็นไหมครับ ส่วนกบ ที่ออกลูกมาเป็นไข่เหมือนกัน เห็นไหมครับ เหมือนไข่เป็นไข่เหมือนกับไก่เลย แต่ พอเจริญเติบโตปุ๊บ จากไข่กลายเป็นลูกอ๊อด เห็นไหมครับ เปลี่ยนแปลงรูปร่าง พอกลายเป็นลูกอ๊อด เปลี่ยนมาเป็นลูกกบ เห็นไหมครับ พอเป็นลูกกบแล้วจึงพัฒนามาเป็นกบที่ตัวเต็มวัย อันนี้คือการเจริญเติบโตแบบเปลี่ยนรูปร่าง มันจะมีระยะช่วงฟักของมันนะครับ สัตว์ชนิดนี้ จะต่างกัน อาจจะออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัวก็แล้วแต่นะครับ แต่ ดูวิวัฒนาการของมันจะเจริญเติบโตแบบมีการเปลี่ยนรูปร่างหรือไม่เปลี่ยนรูปร่างก็ได้นะครับ แล้วแต่สัตว์แต่ละชนิด ในหน้าถัดไป อันนี้ก็เหมือนกันครับ แมลงผีเสื้อ เห็นไหมครับ จากผีเสื้อ ออกมาเป็นไข่ผีเสื้อ เห็นไหมครับ พอไข่ออกมาเป็นตัวหนอน พอตัวหนอนออกมาเป็นดักแด้ พอหนอนเสร็จปุ๊บ พอหนอนมันโตเต็มวัยมันกินใบไม้ เห็นไหมครับ หนอนส่วนใหญ่จะกินใบไม้เยอะจนตัวอ้วน พอหนอนตัวเต็มวัยปุ๊บ เขาก็จะปล่อยใยออกมาคุมตัวของเขาเอง เพื่อที่จะฟักตัวเป็นดักแด้ พอฟักตัวเป็นดักแด้ก็จะกลายเป็นผีเสื้อที่โตเต็มวัย เห็นไหมครับ มันจะเป็นการเปลี่ยนรูปร่าง อีกอันนึง ยุง เราเคยเห็นยุงไหมครับ เชื่อว่าทุกคนก็เคยตบยุง ยุงออกลูกเป็นไข่ยุงที่ลอยอยู่ในน้ำ นักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ลองไปสังเกตดูในน้ำบ้านเราที่มีลูกน้ำดู นะครับ ยุงออกลูกมาเป็นไข่ยุง ไข่ยุงจะเป็นลักษณะเหมือนในภาพเลยนะครับ พอออกลูกเป็นไข่ ไข่ก็จะหย่อนตัวลูกน้ำ ฟักเสร็จแล้วก็จะ ตัวลูกน้ำก็จะไปอยู่ในน้ำ เห็นไหมครับ พอลูกน้ำก็จะกลายเป็นตัวโม่งนี่ ตัวลูกน้ำหัวใหญ่ๆเนี่ย เริ่มฟักตัว วิวัฒนาการจะกลายเป็นยุงแล้ว พอจากลูกน้ำตัวใหญ่หรือตัวโม่งเนี่ยก็จะกลายเป็นยุงที่ตัวเต็มวัย พอยุงเสร็จปุ๊บก็จะวนกลับมาวางไข่เนี่ยวัฏจักรของมันก็จะวนเหมือนกันนะครับเหมือนกับผีเสื้อ สรุปแล้ว วิวัฒนาการวัฏจักรของ สัตว์หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆ เกิดขึ้นได้เพราะว่าอะไรครับหนึ่งก็คือ อสุจิของเพศผู้ไปผสมกับไข่ของเพศเมีย แล้วเกิดมาเป็น ตัว ทารก ใช่ไหมครับ จากนั้นก็วิวัฒนาการจากทารกเป็นตัวเต็มวัยเห็นไหมครับถ้าเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นสัตว์ก็จะมีอยู่2แบบใช่ไหมครับอย่างที่ครูบอกก็คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่กับออกลูกเป็นตัว เหมือนกันครับถ้าเป็นสัตว์ออกลูกเป็นตัวก็จะคล้ายๆกับคน ก็คือ ตัวผู้ อสุจิของเพศผู้ไปผสมกับเพศเมีย แล้วก็ออกมาเป็นทารก ทารกก็กลายเป็นตัวเต็มวัย นะครับแล้วก็ไป ผสมพันธุ์ แล้วก็ออกลูกมามันจะวนอยู่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสัตว์ก็จะมีอยู่2แบบครับการเจริญเติบโตของมันก็คือ การเจริญเติบโตแบบเปลี่ยนรูปร่างกับไม่เปลี่ยนรูปร่าง เปลี่ยนรูปร่างก็คือจากกบเป็นไข่จากไข่เป็นลูกอ๊อดลูกอ๊อดเป็นลูกกบลูกกบก็กลายเป็นกบที่โตเต็มวัย ไม่มีการเปลี่ยนรูปร่างก็คืออาจจะออกเป็นไข่หรือเป็นตัวก็ได้ใช่ไหมครับ เป็นไข่ก็คือไก่ออกลูกเป็นไข่ฟักแล้วก็เป็นลูกเจี๊ยบ ลักษณะเหมือนกับแม่ไก่ แล้วก็ มากลายเป็นไก่ที่ตัวเต็มวัยเห็นไหมครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งก็จะมีอยู่2แบบ แบบแรก คืออะไรครับแบบแรกคือ ออกลูกเป็นไข่กับออกลูกเป็นตัว ใช่ไหมครับ แบบที่2ก็คือการเจริญเติบโตแบบมีการเปลี่ยนแปลงกับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้สรุปได้2แบบ แบบหนึ่งก็คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่กับออกลูกเป็นตัว2ก็คือ สัตว์ที่เจริญเติบโตโดยมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างกับไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง นักเรียนอย่างงงนะครับ ต่อไปพอเราศึกษาเสร็จแล้วให้เรามาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่31นะครับหน้านี้ ก็จะมีภาพสังเกต2ภาพ ภาพให้เราสังเกต2ภาพ แล้วก็จะมีคำถามอยู่6ข้อ ข้อ1ใหญ่กับข้อ2ใหญ่นะครับมีคำถามอยู่ในช่องนี้ ภาพที่1ก็ถามว่า ข้อที่1ก็ถามว่าภาพที่1และภาพที่2เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนักเรียนคิดเองเลยนะครับ ภาพที่2ข้อที่ 1.2 ก็ถามว่าผีเสื้อและกบเมื่อออกจากไข่ลักษณะเหมือนพ่อแม่หรือไม่ อย่างไร เหมือนหรือไม่เหมือน แล้วก็ เหมือนอย่างไรถ้านักเรียนตอบเหมือนก็เหมือนอย่างไรถ้านักเรียนตอบไม่เหมือนว่าไม่เหมือนอย่างไร นะครับ 1.3 สรุปวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อได้อย่างไร 1.4 สรุปวัฏจักรของชีวิตกบได้อย่างไร นักเรียนศึกษาดูนะครับ 1.5 นอกจากผีเสื้อและกบแล้วยังมีสัตว์ชนิดใดบ้าง ที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นขั้นๆขณะเจริญเติบโต นอกจากสัตว์2ชนิดนี้แล้วมีอะไรบ้างที่เจริญเติบโตเป็นขั้นๆนะครับ ให้นักเรียนวาดภาพแบบนี้เลยนะครับ ในข้อนี้เป็นวัฏจักรเลยนะครับ ข้อที่ 1.6 สรุปวัฏจักรของสัตว์ชนิดต่างๆ เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ถ้านักเรียนตอบเหมือนนักเรียนก็บอกว่ามันเหมือนกันอย่างไร ถ้านักเรียนบอกว่าแตกต่าง นักเรียนก็ตอบว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ข้อ 2 ถ้ามนุษย์จับปลาในฤดูวางไข่เป็นจำนวนมาก จะมีผลต่อวัฏจักรชีวิตของปลาอย่างไร นักเรียนคิดเองเลยนะครับ ทำลงในสมุดของเรานะครับ สมุดเล่มเดิมของเรา สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ อย่าลืมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำแบบทดสอบ ที่คุณครูส่งให้ในลิงก์ นักเรียนสามารถ ทำแบบทดสอบในมือถือได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปเขียนในสมุด กดเข้าไปปุ๊บกรอกข้อมูลชื่อ ชั้นเลขที่ นะครับ แล้วก็กดถัดไป พอถัดไปปุ๊บจะมี แบบทดสอบให้นักเรียนก็พิมพ์ พยายามพิมพ์ให้ถูกนะครับ เพราะว่าวันนี้ครูตรวจมาหลายคนละ บางคนก็อาจจะพิมพ์ผิด เดี๋ยวนักเรียนจะเสียคะแนนนะครับ พยายามพิมพ์ อ่านโจทย์ดีๆครับ บางคนก็ให้เขียนคำอ่าน นักเรียนก็เขียนคำอ่าน อีกข้อหนึ่งให้เขียนคำศัพท์ นักเรียนก็ยังเขียนคำอ่านมา นักเรียนพยายามสังเกต คำถามดีๆนะครับ ว่าเขาถามว่าอย่างไร สำหรับคนที่ส่งแล้วไม่พอใจคะแนน นักเรียนสามารถทำใหม่อีกครั้งหนึ่งได้นะครับ แก้ไขได้ นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ วิชาวิทยาศาสตร์